สวัสดีค่ะ พิมพ์จากเว็บไซต์ครัวบ้านพิมนะคะ วันนี้เนี่ยพิมจะมาชวนเพื่อนๆทำโจ๊กกันค่ะ ปกติเนี่ยพอเราพูดถึงโจ๊กเราก็จะนึกถึงโจ๊กที่ใส่หมูสับใส่ไข่แล้วก็ใส่เครื่องในประมาณนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยพิมจะมาชวนเพื่อนๆทำโจ๊กที่ใส่อัลมอนด์ใส่คอนเฟกเป็นโจ๊กในแบบของว่างที่เรียกกันว่าโจ๊กนมสดอัลมอนด์ค่ะ เราไปดูส่วนผสมกันเลยดีกว่านะคะ ปกติเวลาที่เราทำโจ๊กเนี่ยนะคะ ถ้าสมมติว่าเราไม่มีปลายข้าวเนี่ย เราก็จะต้องเอาข้าวหอมมะลิทั้งเม็ดเนี่ยนะคะ ไปบดให้มันเป็นเม็ดเล็กๆซะก่อน แล้วเราก็นำไปต้มเคี่ยวในหม้อเป็นระยะเวลานานเหมือนกันกว่าจะได้ข้าวโจ๊กที่ได้ที่ แถมระหว่างที่ต้มเนี่ยนะคะ เราก็จะต้องคอยเอาทัพพีคนก้นหม้อเป็นระยะ ไม่งั้นข้าวอาจจะไหม้ติดก้นหม้อได้ แต่ว่าวันนี้พี่มีผู้ช่วยค่ะ นั่นก็คือเครื่องทำน้ำธัญพืช Healthy Mix ซึ่งความสามารถหลักๆของเจ้าเครื่องนี้เนี่ยนะคะ สามารถทำนมถั่วเหลืองหรือว่านมถั่วอื่นๆได้ โดยที่เราไม่ต้องเอาถั่วไปแช่น้ำก่อนเลยค่ะ แล้วก็ยังสามารถทำซุปแครอท ซุปข้าวโพด ซุปมะเขือเทศ ซุปบรอกโคลีได้อีกด้วยค่ะ แล้วนะคะ ยังสามารถใช้ปั่นน้ำผลไม้ได้เสมือนเครื่องปั่นน้ำผลไม้ทั่วไป ที่สำคัญนะคะ ยังสามารถทำโจ๊กจากข้าวสารทั้งเม็ดได้อีกด้วยค่ะ เรียกว่าความสามารถนี่หลากหลายจริงๆ เมาส์มาเยอะแล้วเรามาลงมือทำกันเลยดีกว่านะคะ อันดับแรกนะคะ ก็ให้เราใช้ถ้วยที่มากับเครื่องเนี่ยนะคะ ตวงข้าวใส่ลงไปในเครื่องเลยค่ะ ตามด้วยนมสดนะคะ แล้วก็น้ำเปล่า น้ำเนี่ยเราใส่ให้อยู่ในระหว่างขีดมินกับแม็กอะค่ะ แล้วก็เลือกโหมด Nutrient Porridge นะคะ กด Confirm เป็นอันว่าเครื่องก็จะเริ่มทำงานแล้วค่ะ ระหว่างนี้เราก็ทำอย่างอื่นไปพลางๆก่อนนะคะ เพราะว่าเครื่องจะใช้เวลาทำงานประมาณ 25 นาทีค่ะ25 นาทีผ่านไปเมื่อเครื่องทำงานเสร็จ เขาก็จะส่งเสียงดังปิดปิดปิดแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ดึงปลั๊กออกนะคะ ยกส่วนหัวแช่ลงไปในโถน้ำ เพราะว่าถ้าวางให้แห้งเนี่ยเดี๋ยวจะล้างออกยากค่ะ เทโจ๊กใส่หม้อนะคะ นี่ข้นมาก เติมน้ำตาลทรายลงไปค่ะ แล้วก็คนให้ละลาย แล้วก็พักไว้ให้หายร้อนนะคะ พอหายร้อนแล้วเนี่ยเราก็นำไปใส่ตู้เย็นรอเวลาเสิร์ฟค่ะ พอเวลาที่เราจะทานนะคะ เราก็ตักโจ๊กใส่ถ้วย โรยด้วยคอนเฟกนะคะ ตามด้วยอัลมอนด์ ลูกเกด แล้วก็แคนเบอรี่แห้งค่ะ เท่านี้เราก็จะได้โจ๊กนมสดอัลมอนด์ที่หน้าตาน่าทานแบบนี้แล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เพียงแค่เรามีเครื่องทำน้ำธัญพืช Healthy Mix เนี่ย การทำโจ๊กก็กลายเป็นเรื่องง่าย ยังไงไปลองทำทานกันดูนะคะ แล้วพบกับพิมพ์กับเมนูพิเศษพิเศษอย่างนี้ในครั้งถัดไป สวัสดีค่ะ เพื่อนๆกำลังสงสัยใช่ไหมคะ ว่าพิมพ์ทำอะไรอยู่ พิมพ์กำลังช้อปปิ้งออนไลน์กับ HomePro อยู่ค่ะ เดี๋ยวนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถช้อปปิ้งได้ง่ายๆ ผ่านแท็บเล็ตหรือสมาร์ทโฟนที่ direct2shop.com ยังไงลองเข้าไปดูกันนะคะ